สวัสดีค่ะ นิตตี้ ช่องจิตสัมผัสค่ะ สำหรับวันนี้ จะแชร์ในเรื่องของสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะสวดบทคาถามหาจักรพรรดิในศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ค่ะ ซึ่งคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นพระคาถาที่ขึ้นชื่อว่ามีพลังครอบจักรวาลแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ทำให้ชะตาชีวิตเนี่ยดีขึ้นจากร้ายให้กลายเป็นดี ทำให้เราก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นการเพิ่มบุญบารมีให้กับเราด้วยนะคะ เมื่อเรานำบทสวดมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่มาสวด หรือมาภาวนาเป็นประจำทุกวัน จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับเรา ทั้งในด้านความคิดแล้วก็การกระทำ ช่วยป้องกันอันตรายต่างๆให้กับพวกเราด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มบุญบารมีให้แก่วิญญาณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเราได้ด้วยค่ะ ในส่วนของการสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย จากประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ดู่นะคะ จะเป็นบทบูชาพระที่เป็นบทสวดที่หลวงปู่ดู่ ท่านได้สอนให้แก่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่เพื่อนำไปสวดบูชาเป็นประจำทุกวัน เป็นคาถาไว้สำหรับบูชาพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ โดยที่หลวงปู่ดู่ได้รับแรงบันดาลใจในการแต่งคาถามหาจักรพรรดิมาจากบทสวดชมพูปฏิสูตร ที่แสดงถึงพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็ต่อมาในภายหลังก็มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ดู่ คือหลวงตาม้าค่ะ พระอาจารย์วรงคตวิริยะทะโร แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ที่นำไปเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วๆไปให้ได้สวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิทำให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้น ในการปฏิบัติก่อนที่จะสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย ก็จะมีอยู่สามข้อหลักๆเลยนะคะ ที่ก่อนที่พวกเราจะสวดมนต์นะคะ ข้อแรกก็คือให้เราเนี่ยถือภาพของหลวงปู่ดู่มามาตั้งไว้ใกล้ๆเราก็ได้ มองภาพใดก็ได้ที่เราชอบ แล้วก็หลับตาเบาๆค่ะ ให้นึกถึงภาพของหลวงปู่ขณะที่เรากำลังสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิเหมือนว่าเรากำลังพูดคุยกับหลวงปู่ดู่อะค่ะ พอภาพหายไปก็ให้ลืมตามามองใหม่นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จากประสบการณ์เนี่ยก็จะนั่งสวดมนต์แล้วก็มองภาพหลวงปู่ก่อนครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนั่งหลับตาไปเรื่อยๆ นึกถึงหลวงปู่ นึกถึงหน้าของท่านค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเรานึกถึงท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจของเราแบบนี้ค่ะ ข้อที่สอง ในการที่สวดคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ท่านบอกว่าให้เราสวดด้วยอารมณ์สบายๆ ก็คือไม่กด ไม่เพ่ง แต่ให้เราวางอารมณ์ให้เป็นกลาง จิตอยู่ที่พระที่เรานำมาภาวนาค่ะสมมติว่าถ้าเกิดเรากำพระอย่างเงี้ยก็ให้จิตเราอยู่กับพระหรือถ้าเรามองภาพหลวงปู่ก็ให้จิตเราเนี่ยอยู่กับ รูปลักษณ์ของหลวงปู่หรือถ้าเรากำลูกแก้วก็ให้จิตของเราเนี่ยอยู่กับลูกแก้วแบบนี้ค่ะข้อที่สามในขณะที่สวดคาถามหาจักรพรรดิ หลวงปู่ดู ท่านให้เรานึกถึงหลวงปู่ดูทุกครั้งแล้วก็แผ่บุญไปด้วย ทุกครั้งโดยอธิษฐานให้บุญกุศลที่เราสร้างตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและอนาคต ให้แผ่ไปโดยอัตโนมัติตลอดชีวิต คือเวลาที่เรากำลังนั่งสวดคาถามหาจักรพรรดิอยู่เนี่ยปากเราก็ท่องไปใช่ไหมคะแต่ใจเราก็นึกแผ่บุญไปด้วยแบบนี้ค่ะเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยมันก็จะแผ่จิตใจเรานึกไปถึงไหน เราก็จะแผ่ไปถึงตรงนั้นเรานึกไปถึงใคร เรานึกไปถึงไหนทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยเนี่ยทุกที่ที่เรานึกไปก็เราแผ่ไปถึงตรงนั้นเลยคือคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นคาถาที่เปิดสามโลกธาตุใช่ไหมคะเวลาที่เรานึกเนี่ยแค่จิตเรานึกเนี่ยก็ไปเร็วมากเลยค่ะทำให้เป็นการ สวดมนต์ที่ทำให้ เราสามารถแผ่ไปในตัวโดยอัตโนมัติได้เลยสวดตามบทสวดที่ได้รับไปแล้วได้เลยค่ะสวดได้ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเดินจะยืนนั่งนอนหรือทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะให้เราหมั่นสวดแผ่เมตตาโมทนาบุญละทางโลกคือเราคิดอยู่ในบทสวดอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือในการยึดหลักพรหมวิหารได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นข้อธรรมสำคัญค่ะทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจิตของเราก็จะอยู่กับพระเราก็จะ ค่อยๆละออกมาจากทางโลกคือความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆ หลุดออกไปจาก จากตัวเราคือทำให้เรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้นการที่เราปฏิบัติสวดคาถามหาจักรพรรดิว่าก่อนที่เราจะสวดมนต์เนี่ย เราควรจะปฏิบัติอย่างไรก็นำมาแชร์ให้ฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ